มีความสุขจังเลย ขนมก็อร่อย ชีวิตเด้
สวัสดีจ้ะเอลซ่า อ้าว ทำไมเธอนอนกินขนมแบบนั้นล่ะ มันไม่ดีนะ
ไม่เห็นเป็นไรเลย ใครๆเขาก็ทำกัน
แต่ว่าเธอคือเจ้าหญิงเอลซ่านะ เจ้าหญิงโฟรเซน เจ้าหญิงน้ำแข็งผู้งดงาม เธอจะมาทำท่าทางแบบนี้มันไม่เหมาะสมหรอกนะ
โถโอลาฟฉันก็อยากแค่เป็นตัวของตัวเองบ้าง อย่ามาพูดมากนะรำคาญ
โถเอลซ่า ทำไมเธอพูดกับฉันแบบนี้ล่ะ โอลาฟหวังดีกับเธอนะ
ลุกขึ้นนั่งก็ได้ จะไปไหนก็ไปเลยไป
เอลซ่า ทำไมเธอถึงไล่ฉันแบบนี้ล่ะ
ก็เธอพูดมากนี่ฉันรำคาญ ไปให้พ้นฉันบอกว่าให้ไปไงออกไป
เมื่อเจ้าหญิงเอลซ่ากินขนมจนหมดถุง เธอก็เพิ่งนึกขึ้นได้ว่า โอลาฟไม่ได้อยู่ที่นี่แล้ว
อ้าวโอลาฟหายไปไหนเนี่ย ออกไปตามหาดีกว่า โอลาฟเธออยู่ไหนโอลาฟ โอลาฟ โอลาฟ เธออยู่ไหนเนี่ย โอลาฟเธออยู่ไหนฉันผิดไปแล้วฉันขอโทษ กลับมาเถอะนะเพื่อนรักของฉัน ถ้าฉันไม่มีเธอฉันคงเสียใจมาก ฉันต้องไปตามหาเธอที่ไหน กลับไปรอโอลาฟที่บ้านดีกว่า โอลาฟเธอไปอยู่ไหน อ้าว เมื่อไหร่เธอจะกลับมา โอลาฟ
โอ้ เอลซ่า นี่เธอมานั่งร้องห่มร้องไห้อะไรตรงนี้เนี่ย ใครทำอะไรให้เธอ บอกโอลาฟสิ
โอลาฟเธอกลับมาแล้ว โอลาฟเธอหายไปไหนมาฉันตามหาเธอแทบแย่นะรู้ไหม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอลซ่าเธออย่ากอดฉันแรงสิ ฉันแค่ไปสงบจิตสงบใจ ฉันไม่ได้ไปไหนหรอกนะ ฉันจะไปไหนได้ก็ฉันเป็นเพื่อนรักของเธอนี่นา
โอลาฟ ฉันขอโทษ ต่อไปนี้ฉันจะเชื่อฟังเธอ ฉันจะเป็นเด็กดี อย่าทิ้งฉันไปนะ ฉันจะเป็นเด็กดีตลอดไป
โถเอลซ่า ฉันไม่มีวันทิ้งเธอไปได้หรอกนะ เราสองคนน่ะ ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาตั้งเท่าไหร่แล้ว ดีแล้วล่ะ ถ้าเธอจะเชื่อฟังฉัน เพราะว่าฉันก็จะมีแต่ความหวังดีให้กับเธอ เอลซ่า เพื่อนรัก